พี่ว่าพี่เด็กก่อนดีกว่าเปิดพัดลมไม่ได้ไม่ได้เขาไม่เปิดให้
พี่ว่าฟิตเนสก่อนดีกว่าเปิดพัดลมไม่ได้ไม่ได้เขาไม่เปิดให้
อันนี้
จังหวัดฉะเชิงเทราขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สำหรับทีมจังหวัดสมุทรปราการครับมาในชุดเสื้อสีส้มดำ กางเกงสีดำและถุงเท้าสีดำและทีมจังหวัดฉะเชิงเทราครับมาในชุดลายส้มยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ขอบคุณครับ
วาลีสวัสดีครับ ลงไปลงหน้าตาผมไป
ทีมจังหวัดฉะเชิงเทราประตูของโทษหมายเลข 9 พุทธิพงศ์อิสระ ไม่ได้ประตูนะครับตรงนี้เป็นลูกออฟไซด์ ครับและ หมดเวลาการแข่งขัน ผลปรากฏว่าทีมจังหวัดสมุทรปราการ เอาชนะทีมจังหวัดฉะเชิงเทราไปด้วยสกอร์ 2
มั่นใจยังไงคะวันนี้เต็มร้อย
คือ เด็กเราเนี่ยก็เล่นกันเสมอต้นเสมอปลายแหละแต่บางเรื่องบางอย่างบางโอกาส
ค่ะ
บางจังหวะของชีวิตบางทีก็ต้องปล่อยมันผ่านไปบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราไปมุ่งหวังตัวเองนี่อย่างเดียวเราจะอยู่ในสังคมค่อนข้างจะลำบาก ฉะนั้นอยากจะแบ่งปัน ความสุขของเราอย่างเงี้ยให้กับหลายๆโรงเรียนให้เขาได้เหมือนเราบ้าง
ค่ะ
สำหรับเราเนี่ยเราว่าเราพอเพียงแล้วพอเพียงกับการที่ มีโอกาสได้เดินทางมาแข่งที่ปราจีนมีโอกาสได้ เห็นประชาชนติดตามแล้วก็เฝ้าดูเราเนี่ยโอเค ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยผลแพ้ชนะขอให้ว่าอยู่อันดับสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้คือถ้าเล่นพอลงสนามเล่นแล้วไม่มีคำว่าถอดหรือถอย มันก็สู้กันไปตามสภาพ
ค่ะ แล้วมีความภาคภูมิใจยังไงคะแฟนคลับมาต้อนรับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อันนี้บอกได้เลยว่าเราภาคภูมิใจ 100% เลยว่า
ค่ะ
เราทำกีฬาแล้วก็ยังมีคนมาดู นะครับเราทำกีฬาแล้วก็ยังพาให้พบกับเพื่อนใหม่ๆ
ค่ะ
นะ
คนเขา
คนหน้าใหม่ๆนะครับ
รอดูกันเยอะเลยนะคะอยากให้มา
แล้วก็วัยใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยสวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาดูเราเยอะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาชื่นชอบในตัวในการทำทีมของเราก็โอเคแล้วครับ
ค่ะวันนี้วันเกิดอยากได้อะไรนะคะ
มันเกิดก็อยากจะเห็น ผมจะมาปราจีนอีกสักครั้งเนี่ยขอให้ปราจีนได้มีการพัฒนามากกว่านี้ขึ้นไปอีก ให้ชมขีดเลย แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้อีก นี่คือสิ่งที่อยากได้ส่วนอย่างอื่นเนี่ย คิดกรรม ทำเช่นใดไว้ก็ได้เช่นนั้น เองสำคัญมากครับ
ค่ะ ลุ้นกันวันนี้ค่ะ
ครับก็ รู้สึก ขอบคุณนะครับแฟนบอลก็ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมาเชียร์หมอนทองนะครับเพราะว่ากระแสหมอนทองมาแรง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเราทีมราชวินิตแก้วจากจังหวัดสมุทรปราการก็
ค่ะ
มาเป้าหมายก็คือ ต้องการชนะอย่างต้องการชนะครับแต่ก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ
ค่ะ
เราคิดว่าเราจะเล่นเต็มที่ฮะให้ถูกใจคนที่มาเชียร์คนที่มาดูฟุตบอลครับ
ค่ะทีมนี้ก็เห็นว่าไม่ธรรมดานะคะ
ครับก็ เราอยู่เพชรเดี๋ยวเราก็ ขับเคี่ยวกันมานานนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์อะไรคะเนี่ยขออนุญาตชื่อและตำแหน่งนะคะ
อาจารย์ศักดาสุขสวัสดิ์ครับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทีมจังหวัดระยองและทีมจังหวัดจันทบุรี และในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนตรง นะครับณสนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครับ ครับเอาขอเสียงปรบมือให้ทีมจังหวัด